ปตท.สผ.ครับเป็นบริษัทในประเทศไทยเรานี่เองนะครับ เจาะสำรวจพบแหล่งก๊าซธรรมชาติขนาดใหญ่ ไม่ใช่ในไทยครับ ใน ยู เอ อี ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นั่นเองครับ บริษัทของเราครับ PTTEP MENA นะครับ และ อี เอ็น ไอ อาบูดาบี นะครับของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยได้ทำการเจาะหลุมสำรวจเป็นหลุมแรกครับในโครงการอาบูดาบีออฟชอร์ สอง ในประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับ โดยมีการค้นพบแหล่งก๊าซธรรมชาติในชั้นหินกักเก็บระดับลึกได้ในปริมาณมากครับผม ปริมาณเนี่ยคาดว่าจะมีอยู่ประมาณ สองจุดห้า ถึง สามจุดห้า ล้านล้านลูกบาศก์ฟุตครับ ระดับนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นความสำเร็จในการค้นพบก๊าซธรรมชาติของโครงการนี้เลยครับ จากการทดสอบอัตราไหลของก๊าซธรรมชาติดังกล่าวครับ พบว่ามีอัตราการไหลอยู่ในระดับที่ดีมากนะครับ นั่นคือมีโอกาสที่เราจะดึงมันออกมาใช้ได้นะครับ ทั้งนี้ทางปตท.สผ.และทาง อี เอ็น ไอ ครับ ก็ยังอยู่ในช่วงของการประเมินผลนะครับ แล้วก็กำลังเร่งพัฒนาโครงการที่จะเจาะหลุมนะครับ ที่มีโครงสร้างแบบเดียวกันนะครับ ในพื้นที่ข้างเคียงนะครับ เพื่อที่จะหาความเป็นไปได้ในการขุดแปลงต่อไปนั่นเองครับ โครงการนี้นะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยตั้งอยู่นอกชายฝั่งทะเลทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของรัฐอาบูดาบีนะครับ ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับ ครอบคลุมพื้นที่ของโครงการเนี่ย สี่พันสามสิบสาม ตารางกิโลเมตร นั่นคือยังมีที่ให้เราขุดเจาะได้อีกเยอะมากเลยนะครับณตอนนี้นะครับถ้าพูดถึงโปรเจกต์ความร่วมมืออันนี้เนี่ยทางปตท.สผ.เนี่ยมีโครงการความร่วมมือใน ยู เอ อี นะครับร่วมกับ อี เอ็น ไอ นะครับทั้งหมด สี่ โครงการนะครับ ตอนนี้ทั้ง สี่ โครงการเนี่ยอยู่ในระยะที่ได้เริ่มลงมือสำรวจแล้วนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าโปรเจกต์ร่วมทุนนะของบริษัทไทยในต่างประเทศเนี่ยหนึ่งนะก็เป็นการดึงเอาเม็ดเงินนะครับผลกำไรกลับมานะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงทรัพยากรในต่างประเทศได้ก็เอาใจช่วยทางปตท.สผ.นะครับผม